สวัสดีครับ วันนี้ nontok อยู่ที่ ID 5 บาทนะครับ วันนี้จะมาอารมณ์แรงลมแรงลมแรงเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง วันนี้จะมารีวิวตัวนี้นะครับ ตัวไก่ฟ้า ไก่ จ๋า ตัวนี้อ่ะเดี๋ยวเราจัดทีมมาดีกว่า ไก่ ก็ตัวแรกผมแนะนำเป็น เอาเป็นอีธานแล้วกันเราหาง่ายๆตัวนี้ อีธานต้องอยู่ริมสิ ตัวนี้ก็จะเป็นกาดอนนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นไก่ที่ผมเพิ่งเรียกมานะ อยู่ไหนล่ะ ไก่อ๋อนี่ไง ตัวนี้มันคือไก่ของ เมย์นะครับ เมย์บาชโม ใช่ป่ะชื่อมัน ก็สำหรับ CD skill ผมจะใส่ไว้ประมาณนี้นะ เอาเท่าที่จำเป็นก่อน ไม่ใส่เยอะนะครับ เพราะจะรีวิวให้ดู skill เฉยๆส่วนอาวุธใส่เป็นปลอกคอครับ เพราะ skill มันมี หลายอย่าง นะครับ ส่วนประดับ ผมจะใส่เป็นเวล1แล้วกันเนาะ มีเวล1เหลือปะ นี้ใส่ให้ใครอยู่ ใส่เข้าไป เดี๋ยวหาเวล1ใส่ก่อนใส่เข้าไป ใส่เข้าไป ก็เวล1เนี่ยมันจะเพิ่มพลังโจมตีกับพลังป้องกันนะครับ ประมาณนี้นะครับ จะได้เห็น damage มันชัดๆว่าประมาณนี้ ส่วนกาดอน อันนี้ผม mega แล้วเนาะ ใส่เป็นแอปเปิลนะครับ เพราะเราเอาไว้ดูดตีน เราดูดตีน2 turn นะ skill ครับใส่ไว้ประมาณนี้ แล้วก็ประดับ ถ้าเราเล่นดูดตีนเราต้องใส่ถึก3 turn นะครับ ถึก3 turn อยู่ไหนนะ อันนี้ผมใส่ตัวอะไรอยู่ อ๋อใส่วานอยู่ แล้วก็เหลือสร้อยอีกอันนึง สร้อยผมทำเป็น SPC ไว้นะ ไม่เป็นไร เราไม่รีให้เสียเพชรนะครับ ส่วนอีธานใส่อาวุธ ท่อนฟืนนะครับ หรือจะใส่เป็นแว่นตานี่ก็ได้นะ แต่เราใช้ธาตุไฟเป็นหลักใช่ป่ะใช้ท่อนฟืนดีกว่า ส่วนประดับสำหรับอีธานผมแนะนำเป็นเซตหลบหรือเซตแม่นนะครับ เรามีเหลือไหม มีเซตหลบเหลือ รองเท้าเรามีหรือเปล่าหรอก รองเท้าเราไม่มีนะครับ งั้นใส่เป็นเซตแดงก็ได้นะครับเซตเพิ่มโกดเซตเพิ่มโกดเราน่าจะมีอยู่เนาะ เซตแดงเซตแดง ผมใส่ให้ใต้ดินอยู่ได้ เซตแดงเซตแดง ใส่เข้าไป แล้วก็ เซตแดงรองเท้าสิ รองเท้าอยู่ใส่ อ๋อนี่ไง ใส่เข้าไป นี่ครับส่วน skill ลูกลับก็ใส่ไว้ประมาณนี้นะครับ เอาที่จำเป็นเพราะเล่นสายแท้งนะครับ ก็ทีมประมาณ14 ล้านเนาะ ก็ใบแม็กไม่ได้ยัดนะครับความสนิททำไว้เท่านี้ ใบแม็กไม่ได้ยัดนะครับ นี่ครับ แค่รีให้ติดไปได้เฉยนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็สำหรับ skill ตัวนี้ไปดู skill ก่อนอย่าลืม เริ่มจาก passive ก่อนนะครับ passive เพิ่ม 5% ATK โจมตีแล้วจะได้ผล speed up เพิ่ม 50% speed นะครับก็คือ speed มันจะเพิ่มขึ้นเลย 50% เขาเรียก speed up ให้กับตัวเองนะครับมีผล2 turn ลบล้างผลนี้ไม่ได้ ทุกๆ3 turn จะโจมตีได้1ครั้งนะครับเป็นการตีเบิ้ลนะครับทุกๆ3 turn แล้วก็อันนี้ skill ต่อสู้สร้างความเสียหาย ATK นะครับ โอ้โหตั้ง80ถ้ามีผล speed up จะสร้างความเสียหายชนะธาตุคูณ1นะครับสำหรับธาตุผี ก็คือตัวนี้ไม่มีแพ้ธาตุนะครับตีธาตุผีเข้า แล้วก็ธาตุไฟ ถ้าได้ผล speed up จะเปลี่ยนเป็นไร้ธาตุนะครับ เพิ่มโอกาสติดคีก็คือจะเปลี่ยนเป็นไม่มีธาตุนะ <coughs> แล้วก็ เพิ่มความเสียหายคี โอกาสติดคีและความเสียหายคีอีก 50% นะครับ นี่เป็น skill ธาตุบินนะครับสร้างความเสียหายธาตุบิน ATK จะได้รับผลสะท้อนความเสียหายนะครับ แต่ถ้าติด speed up แล้วเมื่อโจมตี จะฟื้นฟู 20% ความโกรธและ HP ให้ตัวเองนะครับก็คือเป็นเหมือนซึมซับนะครับประมาณนี้แล้วก็เพิ่มความโกรธให้ด้วย ก็ skill บินเนี่ยมันจะคล้ายๆของโอโอนะที่ตีแล้วเลือดตัวเองลดประมาณนี้ อันนี้ก็คือสร้างความเสียหายธาตุไฟความเสียหายคี200%โหอลังการมาก damage 140ด้วย แล้วก็ ถ้าติด speed up โจมตี passive จะถูกเปลี่ยนเป็นไร้ธาตุเพิ่มโอกาสติดคีและความเสียหายคีอีก 50% นะครับ อลังการเวอร์เลยเนี่ย เดี๋ยวเราไปลองดูนะ14 ล้าน มีโหมดไหนให้ลองบ้าง คงต้องลองกับเพื่อนแล้วนะมั้ง14 ล้าน14 ล้าน เราลอง soft ๆก่อนนะ เอาสัก12 ล้านก่อน13 ล้านเลยแล้วกัน <coughs> ก็คนเมื่อกี้เขาเลิกเล่นไปแล้วนะ ไม่ได้เป็นเพื่อนกันแล้ว จนกว่าเขาจะ add มาใหม่นะครับ มันถึงได้โจมตีไม่ได้14 ล้านกับ13 ล้านนะ เราไปติด auto buff พอดี เราจะตีธาตุ เราตีโฮโอนะ เอาธาตุไฟ เราติด speed up ไหมดูก่อน ฮิตเพิ่มต่อสู้ speed up มันต้องเป็นรูปรองเท้าเนาะ แต่ว่าไม่มีแสดงว่าสุ่มแน่ๆเลย ต่อสู้ตีบินเข้าครึ่งเดียวนะครับ แต่เพิ่ม speed 50% เลยนะ อ๋อนี่ไง speed up สีทองทองนี่เองนึกว่าเป็นรูปรองเท้า แล้วก็ตี skill บินเข้าไป เบาหวิว เบาหวิว <laughs> งั้นเราก็อาศัยเผาเอาแล้วกันครับ แล้วก็มา skill ไฟ แล้วก็ไฟเผาเข้าไปอีก นี้เรามาลองนี่เลย อันนี้ไม่แพ้ธาตุนะ ติด speed up ไหมดูสิ ไม่ติดนะครับ วิยา <laughs> ulti จัดว่าเอาเรื่องครับ damage ไม่ถือว่าหวือหวานะครับ แต่ ulti นี่รู้เรื่องเลย นะครับ โอ้โห ulti นี่รู้เรื่องเลยครับ ไฟตีมังกรเข้าครึ่งเดียวนะ แต่เมื่อกี้มันเหมือนจะเป็นไร้ธาตุใช่ไหม อลังการมากเลย เมื่อกี้เราลองมาที่13แล้วใช่ไหม เดี๋ยวเราไปลองที่เอาใกล้ๆก่อนนะ16ไม่ได้ มีใครให้ลองไหม ไม่มีแล้ว คงต้องขึ้นไป18แล้วแหละ18ก็ได้เนาะ อันนี้ถ้าเป็นกดมือผลอาจจะออกมาอีกแบบนะ ถ้าเป็นในโหมดพันธมิตรนะ เพราะนี้ของเขาเป็น auto นะครับ auto ก็รู้ๆอยู่นะครับว่ามันเป็นยังไง นี่เราได้ buff เดี๋ยวเราลอง ติดไหม speed up ไม่มีนะ เราลองดู skill ต่อสู้นะ ตีผีเข้าไหม เห็นไหมต้องติด speed up ก่อนนะครับ ถึงจะตีผีเข้า เนี่ยติดแล้ว พอโจมตีแล้วถึงจะติดนะครับ ข้างล่างมันติด แต่กดตรงนี้ไม่ติดนะครับ ข้างล่างมันติดแล้วนะ เห็นป่ะไอ้ที่มันเป็นอันข้างหน้าสุดเนี่ย ลองดูนะติดแล้วนะ ขึ้นไม่มีผลนี่อ๋อมีผลอยู่ ไม่ใช่ไม่มี ก็ถ้าเซตนี้คือเราจะได้หลักๆเลยได้เผานะโอ้โห หงายเงิบ ดันไปลองยอมแพ้ไปก่อนเนาะเดี๋ยวเราต้องตีลูเกียกับโฮโอก่อนเนาะ เปลี่ยนไปเปลี่ยนไป ตีลูเกียกับโฮโอก่อนเนาะ อันนี้ CD skill ใส่ได้ไม่เยอะด้วยแหละเมื่อกี้18 ล้านใช่ไหม คนไหนเนาะคนนี้ดิ ดู2 turn อาจจะน้อยไปเนาะ น่าจะต้องดู3 turn เนาะ เคลียร์โล่ไปก่อน1ดอก buff นี้เราเปลี่ยนมาตีตัวนี้ด้วยนะ ต้องตีก่อนนะครับถึงจะติด ไอ้นี่ ไอ้ speed up ของมันอะ พอติด speed up แล้วโจมตีแล้วก็จะเคลื่อนที่ได้เร็วขึ้นนะครับ ติดโล่ ลองดู skill บินเลยดีกว่านะ อ้าวไม่โดนว้าวจ้อย งั้นเราต้องให้มันมึนก่อน ไม่งั้นเดี๋ยวเราตาย แช่แข็งครับพี่ แหลมแหลม เอา skill ไฟเข้าไป ใช้ skill บิน skill เบามากครับ ต้องเน้น ulti อย่างเดียวเลยนะ เดี๋ยวเราลองดู ulti นะ ไหวไหมเรียบร้อยครับ ซีมากองดองครับ <laughs> โดนลูกเกียร์โชว์เข้าไปซีมากองดองนะครับ ดูดไม่พอดูดไม่พอ งั้นเราก็เผาไปยาวๆรออันติแล้วค่อย ใส่ทีเดียวครับ น่าจะ4รอบแล้วนะ เผาไป1ดอก ล้างด้วยแม่เจ้า ไม่โดนไม่โดน บัฟก่อนบัฟก่อนเรากดตาย ให้มันติดมึน อ้าวสะท้อน <laughs> เฉียดเค งั้นพองั้นพองั้นพอ ก็ถ้าทำจริงๆใส่ CD skill จริงๆอาจจะได้ลุ้นนะครับ เดี๋ยวไปลองอันอื่นเมื่อกี้เราแพ้ธาตุแล้วนะ ลองดูคนนี้มั่ง ไก่แพ้ธาตุบินนะครับแพ้ธาตุบินธาตุน้ำธาตุดิน แต่ไม่แพ้หินนะครับ ก็คือแพ้ศัตรูธาตุไฟกับแพ้ศัตรูธาตุต่อสู้ครับโอ้โหเจอลูเกียอีกแล้ว เซ็งเลย ถ้าติด debuff เผาด้วยคงจะดีเนาะ โอ้โหเกือบตายเกือบตาย อันนี้เราติด speed up แล้วนะ เราลองตีต่อสู้นะ ตีเข้าแล้วเห็นไหมครับ แล้วก็ใส่ skill ไฟเข้าไปแต่ตีไม่โดนลูเกียนะครับ แช่แข็งมาชโดก่อนที่เราตาย ออก skill ไฟซ้ำเข้าไปอีก ออก skill บิน โอเค เหลือแต่ตัวที่เรา แพ้ธาตุแล้วครับ <laughs> เรียบร้อยครับ โอ้ยยังไม่ตายยังไม่ตาย เอาละ ulti เรามาแล้ว เลือดเกือบเต็มหลอดนะครับ มาไงครับ ulti อลังการมากครับ เผาครับเผาอ้าวยังไม่ถึงอีกเหรอ สำหรับกาดอนคงต้องรอนี่นะ รอทำร่างทองถึงจะตี ไอ้โปเกมอนบินเข้าอะนะ เนี่ยไม่งั้นมันจะตีไม่โดน เห็นไหม โอเคโอเคโอเค พอได้พอได้ ก็ถ้าใครจะปั้นไอ้ไก่ตัวนี้นะ แนะนำให้ทำ speed เยอะๆเลย แล้วก็ใส่ ulti เน้น ulti เยอะๆนะครับ ให้ ulti เร็วๆเพราะ ulti มันแรงเวอร์เลย ถ้าเราไป20 ล้านนะ ลองดูไหม ไม่ลองก็ไม่รู้เนาะ ยังพอมีเวลาอยู่เนาะ โอ้ยทีมบินอีกแล้วทำไมคิดทีมบินกันจัง เชียร์โลไปก่อนครับ บัฟครับ นี่เราต้องตี นี่ก่อนเลย เซโทโอซะด้วย อุ้ย โอ้ย ถ้ามี debuff เผาก็คงจะดีไม่น้อยนะ ไฟเผาเข้าไป ไฟเข้าไป แช่แข็งไว้ เดี๋ยวเราตาย ไฟเผาเข้าไป เกาะเขาเยอะมากครับ ulti ขึ้นยากมากเลยอ่ะ เราไปตีนี้ก่อนดีกว่า ยิง skill ไฟเข้าไป น่าจะตายง่ายสุดแล้วครับ อ้าวครบแล้วเป่าเข้าไป อ้าวไม่ครบเหรอ โอ้ยแม่เจ้า นึกว่าครบซะแล้ว ulti ไก่ขึ้นยากมากครับบอกเลย โกรธไม่ค่อยจะขึ้นเลย buff ก่อนการตาย โอ้ยเกือบตายครับ ulti เรามาแล้ว ตายไหม อ้าวโหยอลังการครับ <laughs> เกาะก็เกาะนะครับ ขอให้ ulti เถอะ ulti อลังการมาก แต่ก็คงมีดีแค่ skill เดียวเนาะ <laughs> ก็สำหรับ ID เริ่มต้นอ่ะผมว่าปั้นได้นะ เอา skill ไฟเข้าไป แช่แข็งโฮโอก่อน แช่แข็งเข้าไป แช่สิ กลับมาตีตัวนี้ ulti เรามาแล้ว เขามีเซโทโออยู่นะ แล้ววันนี้ก่อนดีกว่า ตายไหม ไม่ตายครับ ออก skill ไฟไป เปิดติดโล่ อุ้ยอะ แหมอมตะมาอีกแล้ว เคลียร์โล่ก่อน แช่แข็งเข้าไป งั้นเราตีไอ้นี่ก่อนดีกว่าเนาะ ตีเล็กก่อนดีกว่า น่าจะตายง่ายกว่าโฮโอครับ ออก skill ไฟเข้าไป โอ้ย โอ้ยพอตีคีแล้วนี่อลังการครับ ออก skill ไฟเข้าไป แช่แข็งไว้ พ่นไฟเข้าไป ulti ออกมาแล้ว ติดโล่โอ้ยแม่เจ้า มันก็ตายซะเถอะ โอ้ติดเกาะครับ เสียดายเสียดาย skill ไฟเป่าเข้าไป skill ไฟเป่าเข้าไปอีก ออกจาก skill ไฟครับ เหมือนมันจะตีไร้ธาตุนะ skill ไฟเมื่อกี้ มันก็เลย ตีเข้าเยอะครับเข้าเยอะกว่าปกติเพราะปกติ ไฟ ตีมังกรเข้าครึ่งเดียวนะครับ ulti เอามาแล้ว อุ้ย เกือบไปเกือบไป ตีไร้ธาตุเข้าไปครับ จะทันเวลาไหมครับ รอดูดิ30 วิ ทันไหม คิดว่าทันไหม คิดว่าทันไหมติดเกาะซะเหลือเกิน คิดว่าทันไหม20 วิ แช่แข็งไว้เดี๋ยวมันใช้บัฟอมตะ skill ไฟกระเป๋าไป ไม่ตายครับไม่ตาย มันอยู่ที่ว่าเราติดคีย์ด้วยหรือเปล่านะ ถ้ามันจะแรงนะ เพราะถ้าแรงแล้วความเสียหายคีย์บวก 50% นะครับ เคลียร์โล่ไป น่าจะไม่ทันไหม <laughs> เสียดายเลยเสียดายเลย14 ล้าน24 ล้านนะครับ นะครับคลิปนี้ก็คงขอจบไปที่นี้ครับพอเห็นภาพไปแล้วเนาะ ก็ไว้ปั้นต่อตามแนวที่แนะนำไปนะครับให้โกรธรัวๆนะครับใส่เพิ่มคีใส่เพิ่มอะไรอย่างนี้ไป เพราะนี้ซีดี skill ยังใส่น้อยอยู่นะ สำหรับไอตัวไก่เนี่ย อย่างที่เห็นอยู่ นะครับ skill ลึกลับนี่ผมใส่ไปแค่นี้เองยังไม่ได้ใส่คียังไม่ได้ใส่อะไรเลย ก็จัดว่าเล่นได้ครับตัวนี้ โอเคครับสวัสดีครับผม